คาถาพระนารายณ์แผลงศร สารพัดประโยชน์ที่จะใช้ ก่อนอื่นว่านะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวาติพุทโธ มนุสสานังสัทธาเทวสารถิ ปริสธรรมะ อนุตตโรโลกวิทูสุคโตสัมปันโน จรณวิชา สัมมาสัมพุทโธ อะระหังภะคะวา ปิโสติอิ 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 ภควาติพุทโธ มนุสสานังสัทธาเทวสารถิ ปริสธรรมะ อนุตตโรโลกวิทูสุคโตสัมปันโน จรณวิชา สัมมาสัมพุทโธ อรหังภควา ปิโสติอิภควาติพุทโธ มนุสสานังสัทธาเทวสารถิ ปริสธรรมะ อนุตตโรโลกวิทูสุคโตสัมปันโน จรณวิชา สัมมาสัมพุทโธ อรหังภควา ปิโสติอิ